ตอนนี้ก็อยู่ตลาดนัดนะคะ จะพาเดินดูว่ามีอะไรบ้าง มีหมูหันด้วยนะคะเนี่ย
จอยนุ่งยางมันหมุนแล้วนะ
คนอยากค่ะเนี่ย ชุดละ100นะคะ ตัวใหญ่มาก ขนมโบราณ ซูชิ
แต่ว่าอะไรยืนเบิ่ง
ผักสดค่ะ อาหารทะเลสดค่ะ มะม่วงสุกค่ะ แก้วขมิ้น โลละ40ค่ะ พิซซ่า ขนมเยอะมาก สตอค่ะ ลำไยนะคะ ลูกชิ้นนึ่งค่ะ อร่อยมากร้านเนี้ยแม่ค้าก็สวยๆนะคะ ปากดีด้วยค่ะ เอาโชว์หน่อย <laughs> ข้าวมันไก่ค่ะ20 บาทเอง ปลาร้าค่ะ หอมมากโซนเนี้ย เครื่องสำอางก็มีนะคะ ของเยอะมาก <laughs> ขายไม่หมดหรอกค่ะ เจาะเอา